สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม FongCH วันนี้ผมจะมา รีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าการ์ปนะครับ นี่เราตัดเป็น C ลบนะครับ A ลบ D นะฮะ หาจากตู้ ตู้นี้ครับตู้นี้นะ standard อืม อ่า มาครับดู นี่ครับใช้เป็นหมวกมารีนนะฮะ มารีน ใช้ตามนี้นะครับ ใช้เงินสองหมื่นห้าในการอัพในการครับ นี่ โอ้ลืมแคป นะครับเป็น A ครับ B บวกนะครับ P อ่าผมไปรีวิวเลยมา ไปเลยครับ มาครับคนเข้ามาในเกมแล้ว ตามตังสักครู่นะครับ เหลือ เงินจะ อัพตันละอ่ะมา มาครับ ขั้นแรกนะครับใช้เงินหนึ่งใช้เงินหนึ่งพันห้าร้อยในการวางนะครับ วางวงแรกเป็น circle วง circle ปั๊บ ขั้นต่อไปขั้นแรกนะครับใช้เงินสองพัน damage เพิ่มเป็นสองพันเจ็ดร้อย ระยะเวลา ระยะเวลาโจมตีเหลือห้าจุดเก้า ระยะวงเพิ่มเป็นสิบเก้าจุดหนึ่ง ขั้นต่อไปครับใช้เงินสามพัน damage เพิ่มเป็นห้าพันห้าร้อย ระยะโจมตีเป็นเพิ่มเป็นเจ็ดจุดสอง ระยะวงเป็นสิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดจุดห้า เป็นห้าเป็น triple shot ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นการปาระเบิด ระเบิดไปสามรอบนะครับ ถึงเงินสามพันห้าร้อย แล้วไม่เพิ่มเป็นหกพันเก้าร้อย วิเท่าเดิม ระยะเท่าเดิม ใช้เงินสี่พันแปดร้อย ใช้น้ำมันเพิ่มเก้าพันแปดร้อยวิเพิ่มเป็นเก้าจุดหนึ่ง ระยะเพิ่มเป็นยี่สิบสามจุดเก้าเป็นห้าครับ อันนี้ผม อ่านไม่ออกขออภัยด้วยครับ เป็นวงแนวตรงนะครับเป็นแนวตรง เป็นเส้นตรง ปึ๊บทางเงินต่อย ใช้เงินห้าพันห้าร้อย ได้ไปเพิ่มหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วิลดเหลือแปดจุดหก ระยะเพิ่มเป็นยี่สิบห้า ขั้นต่อไปใช้เงินหกพันห้าร้อย แล้วมีเพิ่มเป็นหนึ่งหมื่นหกหนึ่งหมื่นสาม วิการตีเพิ่มเป็นสิบ ระยะเพิ่มเป็นยี่สิบหกจุดสาม เพิ่มเป็นห้าด้วย นี่ เป็นการ ปาระเบิดลูกใหญ่ คว้างไป ใช้เงินเจ็ดพัน ตั้งไปเพิ่มเป็นหนึ่งหมื่นหก วิการตีเหลือเก้าจุดห้า ระยะเพิ่มเป็นสามสิบเอ็ด โหชื่อโคตรยาว ใช้เงินแปดพันห้า ระยะเอ่อเมทเพิ่มเป็นหนึ่งหมื่นเก้า วิเพิ่มเป็นสิบจุดเก้า ระยะเพิ่มเป็น สามสามจุดห้า ใช้เงินแปดพันห้าเป็นห้าด้วย เป็นขว้างสมอเรือ ไป ใช้เงินใช้เงินหนึ่งหมื่น ได้ไปเพิ่มหนึ่งสองหมื่น วิลดเหลือสิบจุดสี่ระยะเพิ่มเป็นสามสิบห้าจุดเก้า ใช้เงินหนึ่งหมื่นหนึ่ง ได้มีเพิ่มเป็นสองหมื่นสอง ระยะประจำระยะเวลาโจมตีเพิ่มเป็นสิบสี่จุดห้า ระยะเอาเดิม ปึ๊บ ตีฟูอุ้ยวงโคตรใหญ่ ยังเอ่ยเป็นไงเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ปึ๊บ ปะอุ้ย กระโดดขึ้นมาแล้วก็ต่อยลงพื้นนะ ใช้เงินหนึ่งหมื่นสอง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ได้มีเพิ่มเป็นสองหมื่นสี่วิโจมตีเหลือสิบสามจุดหก ระยะเพิ่มเป็นสามสิบแปด ปึ๊บตันแล้ว ส่วนตัวผมคิดว่าตอนนี้มันติดผมคิดว่ามันติดเมตา นะครับตอนนี้แต่ มันมีตัวหนึ่งที่เก่งก็คือตัว ชาร์ลอตเอ้ยใช่ชาร์ลอตเป็นฮันเตอร์ชา ที่มาใหม่ตัวล่าสุดก็คือตอนนี้มันเก่งๆพอๆกัน กับฟิเลน แต่ถ้ามาก็สุ่มได้นะครับ ผมแนะนำอยู่ ตีฟูวงใหญ่นี่ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ได้นะครับ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ตัวหน้าคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม